พวกแก คืองี้เว้ย ปีหน้าแม่งจะขึ้นเลข4แล้ว ผิวหน้าแม่งโคตรแย่อะคือตีนการ่องน้ำหมาก ฝ้ากระ แม่งมาจากไหนไม่รู้เว้ย ที่สำคัญคือฟื้นฟูยากมาก คือถ้าเป็นสิวเม็ดนึงอะโอ้โห กว่าจะหายนานมาก ผิวแบบหมอง รูขุมขนเนี่ย แม่งเปิดกว้างมากเลย แต่งหน้าก็คือไม่ติด แห้งกร้านชิบหาย คือพอดีครีมบำรุงหมดพอดีเว้ย เลยคิดได้ว่าต้องไปหาดูที่พวก Lazada Shopee แม่งมีเรตติ้งอะไรให้ดู ก็เลยเข้าไปดูว่าร้านไหนที่แม่งน่าเชื่อถือก่อน เป็นร้านแนะนำหรือเปล่า แล้วก็ไปเลือกดูว่าเฮ้ย ไอตัวเนี้ยมันบอกว่าขายดีงั้นขายได้กี่ขวด ที่สำคัญคือต้องไปดูไอรีวิวข้างล่างเว้ย แม่งจะคอยบอกว่าเฮ้ย อันเนี้ยใช้ดีงั้นก็ไปกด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 ไล่ดู ไปเจอตัวนี้มาเว้ย ชื่อว่า Pearl Perfect Pearl Serum คือเขาเป็นเซรั่มที่สกัดจากพวกไข่มุกแล้วก็สารสกัดอีกกว่า 8 ชนิด ที่ชอบก็คือเนี่ยพอลองมาใช้เว้ยเขาเนี่ยมีเนื้อเซรั่มที่มีความลักษณะเป็นเหมือนไข่มุกจริงๆ นี่ดู คือมีความใสๆแบบนี้เลยนะจ๊ะทุกคน ที่ชอบอีกอย่างหนึ่งคือผิวบอบบางใช้ง่ายนะ แล้วก็พวกเลขแจ้งจดอะไรเงี้ยมีอยู่แล้ว นี่ดูเนื้อก่อนดูเนื้อ เขาจะไม่มีส่วนผสมของพวกน้ำมันหรือว่าแอลกอฮอล์สารสกัดที่เป็นอันตรายอะไรกับผิวเลยนะ อ่อนโยนสุดๆ ใช้ง่ายเพราะนั้นเนี่ยใช้แล้วไม่ต้องกลัวแพ้ เขาจะให้ความชุ่มชื้นกับผิวเพิ่มความกระจ่างใส ให้ผิวหน้าเนี่ยนุ่มเด้ง อิ่มฟูได้เลย แล้วก็ใช้ไปแล้วรู้สึกว่าผิวชุ่มชื่นขึ้นทันทีหลังใช้ ละมุนอิ่มน้ำนะจ๊ะทุกคนเนี่ยผิวมันก็จะเด้งๆ ก็คือใช้แค่เช้าเย็นน่ะ ก็จะรู้สึกเลยว่าพวกไอ้จุดด่างดำเนี่ยมันจะจางหายไปนะ แล้วก็ผิวหน้ากระจ่างใสขึ้น ผิวสวยสุขภาพดี เราจะกลับมามีผิวที่แบบสุขภาพดีอีกครั้ง แล้วก็เราจะชอบผิวเราอีกครั้งนะ ก็คือขอแนะนำเลยนะจ๊ะ ตัวนี้ Pearl Perfect Pearl Serum